อ่านะครับผมใครที่ถนัดซ้ายนะครับ วิธีการจับแหนะครับ เป็นการจับแบบเอ่อทั่วๆไปนะครับ นี่คือไล่สายสะได ดูครับ คุณลุงนะครับ ไล่มาปุ๊บปุ๊บนะครับ ผมเด็กๆใครที่กำลังหัดหว่านแหนะครับ มาดูนะครับ ผมวิธีการจับแหนะครับ ผม ตอนนี้คุณลุงเขาถนัดซ้าย อ่านะครับ ผมปุ๊บแล้วก็เข้าศอกนะครับ ผม แล้วก็ไล่ไปด้านในนะครับ ผม แบ่งครึ่งหนึ่ง ปุ๊บ นะครับอ่านะครับเสร็จแล้วนะครับผมวิธีการจับแบบทั่วไปง่ายๆเอามารอลุ้นนะครับ สาธิต สายมหากันเอออู้หวานได้ไกลมากนะครับสวยงามให้เครดิตนะครับลุงอะไรลุง ลุงพงษ์โอ้ลุงพงษ์เพื่อนลุงพงษ์ <laughs> ลุงพงษ์นะครับผมสุดยอดมากสายมหาการนะครับฝากกดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ